สวัสดีนะครับสมาชิกชาว Freedom ทุกท่านนะฮะวันนี้ก็อยู่กับผมแอดมินบิ๊กอีกแล้วนะฮะวันนี้นะครับผมจะมาสอนนะครับผมวิธีการกดรับคำเชิญนะครับสำหรับบนมือถือนะสำหรับใครที่ไม่มีคอมเนี่ยก็สามารถกดรับคำเชิญบนมือถือได้นะครับผมเพียงสาม step เท่านั้นนะฮะอันดับแรกครับผม ถ้าดูตามภาพเนี่ยเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยก็ผมจะอ่านให้ฟังนะก็คือให้กดเข้าไปที่ Google Chrome นะครับผมแล้วก็กดไปตรงที่มันเป็นจุดๆนะครับสามสามจุดข้างบนขวามือฮะแล้วก็กดเข้าไปเสร็จแล้วก็กดเป็น request desktop site นะครับผมหรือแบบว่าต้องการที่จะเปลี่ยนเป็นแบบเป็นดูมุมมองใน desktop นะครับผมแล้วหลังจากนั้นเนี่ย ก็กดเสร็จปั๊บเราก็กดพิมพ์เข้าไปในเว็บ YouTube นะฮะแล้วก็เราก็ล็อกอินนะครับ ไอช่องของเราอีเมลของเรานะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็พิมพ์ไปที่ YouTube Dashboard นะครับผมแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็จะเห็นภาพเหมือนข้างล่างครับผม คือปุ่ม Learn More นะฮะพอกดปุ่ม Learn More เสร็จปั๊บเนี่ยก็กด step ไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็กดแบบว่าให้มัน accept all ทุกอันนะครับยอมรับทุกอันนะแค่นี้นะครับเราก็สามารถเป็น partner กับ Freedom ได้แล้วนะครับผ่านมือถือนะครับผม แต่ผมต้องขอบอกอีกอย่างหนึ่งนะครับกันคนพลาดนะว่าให้กดผ่านในเว็บของ Google Chrome เท่านั้นนะครับผมไม่ใช่แบบกดเปิดผ่านแอปของ YouTube โดยตรงนะอันนั้นก็ไม่ได้นะฮะเดี๋ยวถ้ายังไงผมเนี่ยจะแปะลิงก์อันนี้ไว้ใต้คลิปนะครับผมเผื่อใครเนี่ยไม่เข้าใจเนี่ยก็กดเลื่อนดูรูปได้เลยนะครับผมไม่จำเป็นต้องอ่านข้างบนนะ สำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ